นี่คือเรื่องราวที่ร้อยเรียงประวัติศาสตร์ ตำนานและความศรัทธาของเขาพระอังคารอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ให้เป็นเรื่องเล่าที่ชวนติดตาม ครับ ตำนานศรัทธาแห่งภูเขาไฟที่หลับไหล เขาพระอังคาร การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อนที่จะมีเส้นแบ่งเขตแดนบนแผนที่ ณ ดินแดนอีสานใต้ที่ราบสูง มีภูเขาไฟลูกมหึมาที่พ่นลาวาอันร้อนระอุออกมาจากใต้พิภพ เปลวเพลิงเหล่านั้นคือลมหายใจของธรรมชาติที่ปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์จนกลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ในเวลาต่อมา เมื่อไฟมอดดับลงตามกาลเวลา เหลือทิ้งไว้เพียงปากปล่องภูเขาไฟที่สงบนิ่งและป่าไม้ที่ค่อยๆเข้ามาปกคลุม จนกระทั่งกลายเป็นยอดเขาสูงตระหง่านเสียดฟ้าที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า เขาพระอังคาร ปฐมบทแห่งชื่อ อังคารธาตุ มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในสมัยพุทธกาล หลังจากที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานณเมืองกุสินารา ได้มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระจนเหลือเพียงพระบรมสารีริกธาตุ ตำนานเล่าว่า บรรดาเหล่าเทพยดาและมนุษย์ผู้ศรัทธาได้อัญเชิญพระอังคารธาตุเถ้ากระดูกของพระพุทธองค์ เดินทางเพื่อนำไปประดิษฐานณพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม แต่ในระหว่างการเดินทางข้ามผ่านทุ่งกุลาอันกว้างใหญ่ คณะผู้อัญเชิญได้หยุดพักณยอดเขาสูงแห่งหนึ่งในเขตบุรีรัมย์ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และนิมิตหมายอันดี สถานที่แห่งนี้จึงถูกเลือกให้เป็นที่ประดิษฐานพระอังคารธาตุส่วนหนึ่งไว้บนยอดเขา เชื่อกันว่าประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช แปด ชาวบ้านจึงเรียกภูเขาลูกนี้ว่าเขาพระอังคารนับแต่นั้นมา เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งศรัทธาสูงสุด ร่องรอยแห่งทวารวดี ใบเสมาพันปี กาลเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายศตวรรษ ป่ารกทึบได้ปกปิดความลับของยอดเขาแห่งนี้ จนกระทั่งมีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นตะลึง ท่ามกลางแมกไม้ นักโบราณคดีและชาวบ้านได้พบกับใบเสมาหินบาซอลต์จำนวนมาก ปัจจุบันพบรอบอุโบสถวัดเขาพระอังคาร ใบเสมาเหล่านี้ไม่ใช่เพียงก้อนหินธรรมดา แต่ถูกแกะสลักเป็นลวดลายพุทธประวัติ ภาพบุคคล สถูปและดอกบัว ศิลปะเหล่านี้บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของยุคทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ การค้นพบนี้ยืนยันว่า เขาพระอังคารไม่ได้เป็นเพียงป่าเขา แต่เคยเป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนกราบไหว้บูชามานานกว่าพันปีแล้ว การฟื้นคืนชีพ หลวงปู่เมตตาหลวง เรื่องราวของเขาพระอังคารเงียบหายไปในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้ง จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบัน เมื่อหลวงปู่เมตตาหลวง พระครูภาวนาวิริยาคุณ พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยบารมี ได้จาริกธุดงค์มาพบสถานที่แห่งนี้ ท่านสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งศรัทธาที่ฝังรากลึกอยู่ใต้ผืนดิน ท่านจึงได้ริเริ่มชักชวนชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธา ก่อสร้างวัดเขาพระอังคารขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยเน้นสถาปัตยกรรมที่งดงามแปลกตา ผสมผสานศิลปะของโบราณเข้ากับความทันสมัย อุโบสถสีแดงอิฐตั้งตระหง่านอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิท รายล้อมด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวน หนึ่งร้อยเก้า องค์ ที่เรียงรายรอบอุโบสถราวกับกำแพงแก้วที่พิทักษ์รักษาพระศาสนา บทสรุป ดินแดนศักดิ์สิทธิ์บนยอดภูเขาไฟ ปัจจุบัน เขาพระอังคารในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไม่ได้เป็นเพียงภูเขาไฟที่ดับสนิท หรือแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาเท่านั้น แต่ยังเป็นเสมือนมรดกทางจิตวิญญาณ ผู้คนที่เดินทางขึ้นไปบนยอดเขา ไม่เพียงแต่จะได้ชมทิวทัศน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่มองเห็นไกลถึงเทือกเขาพนมดงรัก แต่ยังได้กราบไหว้พระอังคารธาตุ รอยพระพุทธบาทจำลอง และสัมผัสถึงความสงบเย็นท่ามกลางร่องรอยอารยธรรมพันปี นี่คือตำนานของเขาพระอังคาร ภูเขาที่เปลี่ยนจากความร้อนแรงของลาวาสู่ความร่มเย็นแห่งรสพระธรรม ที่ยังคงตั้งตระหง่านเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ผู้คนตราบจนทุกวันนี้